มีดที่ทู่ไม่มีประโยชน์ในการใช้งาน มีดที่คมหั่นเนื้อหั่นผักหั่นทุกอย่างได้ วัตถุประสงค์ของมีดคือการเอาไปใช้งาน หลายคนไปตกโครงการ Management Trainee มา คุณไม่ได้เก่งไม่ใช่ไม่เก่ง ไม่ใช่ไม่มีความรู้นะ แต่คุณแค่ไม่รู้เทคนิคข้อแรก คุณไม่รู้เทคนิคข้อที่สองจริตคุณไม่เหมาะกับองค์กร ซึ่งถ้าคุณไปตก เอ็ม ที มา คุณเป็นมีดทู่ มีดทู่มันไม่มีประโยชน์ในการใช้งาน ก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่ง แต่คุณไม่ได้รับการฝึกฝน คุณไม่ถูกฝน คุณเลยไม่คม เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมน้องๆพี่ลักหลายคนไปตก เอ็ม ที มาหนึ่งรอบแล้วกลับเข้ามาอยู่ในคลาสสอนสดที่เป็น private class เพื่อ up skill เตรียมตัวเองไว้พร้อม เพราะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากการภาวนา ความสำเร็จมันเกิดจากการลงมือทำฝึกฝนตัวเองจนเก่งจนเป็นเอกทักษะท่านใดด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นไปตก เอ็ม ที วันนี้ไม่ใช่ไม่เก่ง คุณแค่ยังไม่ฝึกฝนตัวเองให้มากพอ คุณยังไม่ได้เป็นมีดคม คุณกำลังเป็นมีดทู่ มีดทู่เกิดจากหลายสาเหตุ เช่น พูดไม่เป็นนะคะ พูดไม่มะนาวไม่มีน้ำนะคะ หรืออะไรบ้าง เลือกหยิบประสบการณ์ชีวิตอะไรก็ไม่รู้มา หรือบางคนอีโก้ในตัวเองสูงจนเกินไป ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าปัญหาในตัวพวกเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่คือสาเหตุที่คอร์ส private class ถูกออกแบบให้แตกต่าง แล้วแต่ปัญหาที่เราเป็น ซึ่งจะเจอก็ต่อเมื่อเรามาเรียนในคลาสแล้ว ใครที่เก่งเรื่องของการคำนวณอยู่แล้ว online assessment ตัดออกก็ได้นะ เราเรียน ห้า วัน เจ็ด วันเรียนอะไรกันบ้าง มันไม่หนีไปกว่าการฝึกให้เราได้เก่งขึ้นในทุกวันอะไรบ้างทุกคน leadership skill คุณตีโจทย์แตกหรือยัง online assessment คุณทำข้อสอบเป็นหรือยัง การฝึก storytelling คุณพูดเป็นหรือยัง และ role assessment การสัมภาษณ์ จะเจอคำถามแบบไหนประมาณไหนคุณจะตอบยังไงบ้าง คุณต้องรู้ logic ประมาณนี้ของมัน คุณถึงสามารถส่งมอบประสบการณ์ได้ตรงกับสิ่งที่กรรมการต้องการได้ กรรมการต้องการกินก๋วยเตี๋ยวคุณส่งมอบส้มตำมันไม่ใช่นะ มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ คุณก็จะเป็นแต่มีดทู่มีดทู่มีดทู่แบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไปรบอ่ะไม่มีอาวุธอ่ะ คือไปรบด้วยตัวเปล่าเล่าเปลือย แม้กระทั่งเสือยังขย้ำเราได้ เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าไปด้วยตัวเปล่าเล่าเปลือยไปเองแล้วไปแล้วชนะเลิศอันนี้ยินดีด้วย แต่ใดๆก็ตามเวลาที่ผ่านไปได้แล้ว คุณยังต้องใช้ทักษะ leadership skill ที่จริงๆมันอยู่ในคลาสเรียน เอามาทำให้อยู่จนจบโครงการอยู่ดี บางคนไปด้วยตัวเองผ่านได้แล้ว อยู่ไม่จบอยู่ไม่ทนลาออกมาก่อน เพราะ mindset ในตัวเราไม่ strong เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าทำไมคลาสสอนสดถึงจำเป็น ผู้ปกครองหลายคนส่งน้องมาเรียนกับพี่ลักษณ์โดยที่จริงๆพี่ลักษณ์บอกอย่าเพิ่งส่งมาเพราะน้องยังไม่รู้จักผู้รักพี่ลักษณ์แต่ว่าผู้ปกครองรู้จักพี่ลักษณ์ก่อนพี่ลักษณ์บอกอย่าเพิ่งส่งมาคุณแม่ คุณพ่อเบรกก่อน เพราะว่าอะไรเพราะน้องยังไม่รู้จักรักถ้าน้องไม่รู้จักรักหลักบางรักเนี่ยการส่งมาไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะฉะนั้นส่งคลิปฟรีของรักไปให้น้องๆก่อนเพราะว่าอะไรเด็กต้องมีวิวที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนคอร์สถึงจะได้ผลจริงๆการเรียนคอร์สมันไม่ต่างจากการไปเรียน TOEIC ภาษาอังกฤษเรียนเหมือนกันมาตั้งแต่ประถมค่ะแต่ความเก่งกลับไม่เหมือนกันถูกไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงไปเรียนภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศทำไมคนถึงเรียนภาษาอังกฤษจากคอร์สออนไลน์ แล้วแต่วิธีที่เราจะ upskill เป็นเพราะว่าก็มันไม่เหมือนกันไง การเรียนเองมันก็ไม่เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นการมีครูมีโค้ชช่วยให้เราคมขึ้น sharp ขึ้นเสมอ การมีครูมีโค้ชช่วยฝนให้เราเป็นมีดที่ทู่กลายเป็นมีดที่ใช้งานได้ มีดวัตถุประสงค์คือการใช้งาน ถ้าคุณทู่คุณไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าคุณคมคุณกำลังมีประโยชน์กับทุกองค์กร เพราะเขาต้องการมีดที่คมที่ sharp เอาไปหั่นเนื้อหั่นผัก นั่นคือวัตถุประสงค์นะในการคัดโครงการ Management Trainee และเราต้องเป็นมีดที่คม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยาก upskill ตัวเองให้ถึงขั้นสุดพี่ลักแนะนำต้อง all in จากคลาสสอนสดเท่านั้น Five Day Enrichment มี Special Price อยู่จนถึงสิ้นเดือนตุลาคม ตอนนี้คงเหลือ สี่ สิทธิ์แล้วนะ สี่ สิทธิ์สุดท้าย และถ้าจบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมจะไม่มีโปร Five Day Enrichment อีกแล้ว ราคาจาก สองหมื่น กว่าบาทเหลือหมื่นกว่าบาท เรียนสอนสด ห้า วันอยู่กับพี่ลัก ห้า วันวันละ สอง ชั่วโมง และคุณจะได้ฟรีเซตหนังสือพันกว่าบาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะได้ไปฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าใครจะ all in นะ ให้เข้ามาอยู่กับ Five Day Enrichment ในขณะที่ใครบอกว่าปีหน้าอยากจะเตรียมเข้า เอ็ม ที ตั้งแต่เดือนมกราตอนนี้ต้องเริ่มเรียนแล้ว ไม่ใช่ต้องไปเรียนมกราคุณต้องเรียนตอนนี้เพื่อเติมของ เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มเอาตัวมาอยู่ในโอกาสแล้ว แต่ถ้าใครบอกว่าพี่รักหนูขอ all in ขั้นสุดให้เรียนเป็น seven day exclusive เพราะว่าอะไร seven day exclusive จะมีเจออีก สาม ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาที ถ้าคุณไปถึงรอบ Final Interview โครงการใหญ่ๆ เช่น True Next Gen ยู เอ็ม ซี โครงการที่คัด Final Interview คนละวันกับวัน Assessment คุณจะได้สิทธิ์บีฟกับพี่รักฟรีอีก สาม ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาที สรุปคือเรียน สิบ ครั้งนะ และคุณสามารถย่นไอ้สามครั้งนั้นเป็นครั้งเดียว หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก็ได้ ซึ่งพี่รักจะบอกว่า moreover นอกเหนือกันนั้น seven day จะได้คอร์สเรียนออนไลน์ของแถมมูลค่าหมื่นกว่าบาทแถมไปด้วย ต่างกันออกไปมาก ถ้าจะ all in ขั้นสุดให้เรียนเป็นแบบ seven day exclusive แต่ถ้าคุณบอกว่าวันนี้จะไป เอ็ม ที ทุกโครงการแหละพี่รักแต่หนูขอประยุกต์เอาเอา five day enrichment ไปใช้ก่อน โอเคไหมเพราะฉะนั้นอื่นใดปรึกษาโครงการ Management Trainee ทั่วไทยได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดี